เดี๋ยวไหนวะ
An ally has been defeated.
โอเคครับผม นี่ อันตียัดหน้าแลไปดิ เฮ้ย เฮ้ยทำไรเอาเอาเหมือนฟอร์เรนเอ้ยฟอร์เรนตีป่ะ เอามาดิ มาดิ ก็มาดิ
Defeated an enemy.
ยังไม่ถึงแหลป่ะ ไห
Onslaught.
นี่ฟินิกมา
Has been defeated.
นี่งัด งัดหนึ่งที งัดสองที
Ultimate. You have defeated
เอาไอแวนหมั่นไส้แวนมานานแล้ว มาดิ
been defeated.
มา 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 มาดิ ไอ้นี่ตัวหนึ่งไอ้นี่ตัวหนึ่งไปไหนหืมจะไปไหน จะไปไหน สวยดิ ทำอะไร
Make me feel so.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HallCoolGamer กันอีกเช่นเคยนะครับเอา ตอนนี้เรากลับกันมาในเกม ROV แล้วทุกคน
กลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อน
ก็วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Riktor นะครับทุกคนอ่า Riktor นี่คือผมจะเอามาทำการ roam นะทุกคน เราจะไม่เล่น offlane นะครับ เราหยิบมาเพราะว่า ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดี
จะได้ไม่ต้องจม
ก็เลยหยิบ Riktor มา roam ละกันผมได้ roam
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือแล้วก็ฉีก meta ไปดิว่า Riktor roam มันจะ ตึงไม่ตึง ตึงไม่ตึงงัดไปสองที แจมแจมไอ้หนูน้อย Riktor นี่ก็สื่อสามารถเอามา roam ได้นะคนเติมไฟเพื่อนเร็วด้วยนะ วิ่งแม่น้ำเนี่ยคนฟุบฟับฟุบฟับ มันไวจริงไวจริง เร็วด้วยบอกเลย อ๋อแล้วครับผมไว้เรา
An ally has been defeated.
เข้าไปตายอย่างนี้ โอ้โห แจมๆเลยไบร์ท นายยอดเยี่ยม ยอดแย่ <laughs>
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เล่นกลางเราโดนเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้ โห ไปอีกแล้วสวยดิ
Has been defeated.
เราได้แรสมานะครับทุกคน ก็ถือว่ายังดีนะ เออส่วนฝั่งเขามีไอตัวนี้อีลูอี ไอเอเน็ตเนี่ย <coughs> มันเป็นตัว skill ที่แบบว่าป่วนมากเลยทุกคนในแรงในแรงนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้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  เราต้องเข้าพุ่มไม้ลิกเตอร์ถ้าเราไม่เข้าพุ่มไม้เราไม่มีประโยชน์นะ
An ally has been defeated.
ไม่รู้อ่ะผมอยู่นี่ เอาดิเอามันดีสวย
Enemy has been defeated.
เนี่ยแหละครับผม support ที่แท้ true และทำไรหนูไอหนูทำไร เฮ้ย โอ้โห
An enemy has been defeated.
ผมโดนแวนตันนานมาก เราจะออกเป็น
โจมตี
เสริมก่อให้เพื่อนนะทุกคน ไปครับ ริกเตอร์นี่ก็ถือว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เล่นได้ในระดับหนึ่งนะทุกคนไม่ได้เล่นยากนะตัวนี้ แบบว่าแค่เข้าไปในพุ่มไม้แบบว่าไม่ให้อีกฝั่งรู้อะแล้วก็ค่อยดัก งัดเอาได้นะ พอเลน late นี่ก็คือแจมๆเลยทุกคน damage พุ่งพลาด เฮ้ยผมเข้าไปงานไม่ได้ อันแน่เธอทำอะไรอยู่จ้าตัวเองขอได้ไหม ไม่ให้เหรอไม่ให้ก็ใส่ดิ ไอตัวนี้เราไม่ชอบทุกคน เออเออ
You have been defeated.
เรียบร้อยไอฮอนไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ไอคิกซี่ก็ไปด้วยหนึ่งตัวผมชัวร์ๆแน่นอน การันตี
ถอย
อ่าไม่เว้ย มามามาผม roam มันดีว่ะ ผมไม่ได้เล่น roam นานแล้วนะเอ้ยไม่ได้เล่น roam มานานมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า roam แบบแจ่มๆผมเนี่ยแบบแทงเลยนะก็คือเทนนะทุกคน แจ่มๆเลย นี่เอา fighter มา roam ก็ลำบากลำบากนิดๆนะ ผมก็คือผมเอามา roam ด้วยนะฝั่งนู้นมี เออ ฝั่งนู้นเขามี carry สองตัวนะ ดักไม่ได้ไป เนี่ยไอตัวนี้มันรำคาญมากมันมี skill move ด้วยนะ ดูดิดูดิเห็นไหมทุกคนเว้ย เราแค่รอจังหวะรอจังหวะเสย
Been defeated.
อันนี้น่าเอามากอีเวนต์น่าเอามากไม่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 เอานี่นี่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาดิโอ้โหต้องให้ลมสั่งตลอดเลยอ่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมก็ไปการกลาง แล้วแต่ว่า
An ally has been defeated.
โอเคครับผม นี่ อันตียัดหน้าแล้ไปดิ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ไม่รู้ว่าแลเขาทำอะไรนะเขาโยนหรือเปล่า เฮ้ยผมมีอัลติโอมนี่ว่ะ เอาดิ เออนี่ครับเราเล่นให้
Ultimate.
เทลได้สบายเลยนะ
ป้อมเลน Dark ของเรา ถูกโจมตี
Has been destroyed.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบูดิเอาบูดิบูดิ โอ้ผมมีอาร์ติกนะไม่เป็นไรผมใกล้ตายผมค่อยชุบนั่น เอออันนั้นแหละแจมแจม โลมขนาดนี้จะเล่นยังไงอีกบอกแค่นี้
โจมตี เอนิก
เราจะรอพรุ่งนี้ เฮ้ย เฮ้ยทำไรอ๋อ เหมือนฟอร์เรนเอ้ยฟอร์เรนตีป่ะ เอามาดิ มาดิก็มาดิ
Defeated an enemy.
ตีไม่ถึงแหลนป่ะ ไหล
Onslaught.
นี่ฟินิกมา
Has been defeated.
นี่งัดงัดหนึ่งทีงัดสองที แจมแจมไหมล่ะ
วอลไฮ
หืม จะให้มันจะเอาจริงดู นี่คือผมไม่ได้เล่น roam นานมากเลยนะคือมาจับลิกเตอร์ roam ก็
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หรอ
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
เอาเรื่องเอาเรื่อง มาดิมาดิฟอร์เรนฟอร์เรนเขาจะปาติดดอกใส่ไปเนี่ย เขาไม่ปาผมใส่เลยแล้วกัน ใส่เลยแล้วกัน เทลยิงฟรีสปอร์ตไปแล้วแล้วก็ถอยดิเออรู้ครับพี่
ข้าดื่ม
เอาละครับเราไปปล่อยไบเข้าไป
เพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่
อันตียัดตายไบอ่ะ เพื่อนบอกให้ถอยนี่นี่เข้านะผมไม่รู้เหมือน ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมเขาไม่ถอยครับผมไม่ถอยคนนึงแหละ ไม่ถอยคนนึงแหละขอโทษโอ้โห น่าจะเอาแวนปะ
มังกรของเราถูกโจมตี
เออ
Your team has destroyed a tower.
สบายอยู่ทุกคนสบายอยู่ ตาย <laughs> แพนด้าว่าไงอุ้ยแรดตีเบ้า โดนพลังแพนด้า
Your tower has been destroyed.
แรดเดินวนนั่นแหละโอ้โห
Been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาครับมาใหม่มาใหม่
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Double kill.
ได้ครับเดี๋ยวผมปรับตัวให้ครับผมครับคุณพี่
เคลียร์ creep เลนมังกรที
เล่นบนเหมือนผมเห็นฟอร์เรนอยู่นะเอ้าเทลเราไม่เดินแล้วนะทุกคน
โจมตี Dark Slayer
มาดิใครสั่งอ่ะใครสั่งก็มาดิ
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
สั่งเป็นอาหารเมนูเลยเว้ย
เคลียร์ creep เลนมังกรที
โอ้โห เราจะออกเป็นสาย slow เลยทุกคนแบบว่าไม่ให้อีกฝั่งแบบเดินไม่ออกบอกไม่ถูก ประมาณนี้
แพ้หรือชนะ
เฮ้ย
ล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่ทหาร
อ๋อ โอ้ยไม่ไม่สู้ไม่สู้สองไม่สู้สอง
โจมตี รอส
Ultimate. You have defeated
เอาไอแวนหมั่นไส้แวนมานานแล้วมาดิ
been defeated.
มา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 ดิ ไอ้นี่ตัวหนึ่งไอ้นี่ตัวหนึ่งไปไหนหืมจะไปไหนจะไปไหนสวยดิ ทำอะไรเขาเดชโอ้โห
Has been defeated.
อีเทลนี่มันจะเอาให้ได้เลย โอ้โห มันช่วยครับ
เคลียร์ creep เลน Dark ที
สั่งอีกแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เออสั่งเป็นผัดกะเพราเลยเว้ย
Has destroyed a
อ่านตามสั่ง ว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ส่งออกไปแล้ว
สั่งกันเก่งยังสั่งกันเก่งยังเลยมึงเนี่ย กลับก่อนนะทุกคน
หลบซ่อน
ไม่รู้จะสั่งอะไรกันนักหนา โอ้โห เข้าใจแหละว่าคือเล่นเกมแนวนี้มันต้องสั่งไงแต่คือแบบว่าโอ้โหรู้ครับพี่ เขาติ๊กอาจจะติ๊กโดยรวมประมาณนี้นะ
แพ้หรือชนะ ล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่ทหาร
เฮ้ยเราไม่ได้ดูเทลเลยอ่ะโอ้โห
รวมตัว
เออรวมตัวสั่งอีกแล้ว มามาดิมาดิมาดิ เอาดิเอาดิ
โจมตี
เอาวันนี้เอาวันนี้ เอาวันนี้อะไรอะไรไอ้นี่จะเอาเยอะเนี่ยโอ้โห
ลงสู่ลำธาร
เออนี่แหละพอเรา ไม่ไม่ไม่ เอาไป
Your team has destroyed a tower.
ที่จ้าให้มันมากไม่ไปไหนวะ
กำลังไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูน้อยไอ้หนู ให้พี่ฆ่าดีๆ
ตัวที่ข้าเคยเจอน่ากลัวกว่านี้เยอะ
โอ้ ต้องไปหาเทียวว่ะทุกคนอดเลย
Your team has destroyed a tower.
ไม่เป็นไรครับ roam ที่ดีต้องให้ carry ทุกคนได้ kill
Aced.
โอ้มาได้ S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  แล้วเฮ้ย
An ally has been defeated.
โอ้ อะไรวะ ตามไม่ทันเลย
Double
โอ้โห คือไม่มีลมก็ชนะนะดูตรงนะ
Onslaught.
โอ้โหของฟอลโลเราเพิ่งมาทุกคน
Destroyed a tower.
เกมจบแล้วดิ
ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
จบบ้านเรียบร้อยแน่ๆเรียบร้อยทุกคนอ่ะ
Onslaught.
ก็คือว่าเกมนี้ Riktor ก็ ถือว่าเล่นได้อยู่นะทุกคนแบบว่ามี carry สองตัวก็เอาไว้งัดได้นะขัดเขาก็ประมาณนี้นะครับผมในการเล่น roam Riktor อ่ะ ตาแรกผม ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกคอมเมนต์ใต้คลิปกันเลยครับทุกคนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.